เป็นไงคะ โดนคุณพ่อไม่ให้รับตำแหน่ง ดีแค่ไหนที่ฉันยังไม่ได้บอกเรื่องที่คุณทำร้ายร่างกายฉัน
มันเป็นเพราะคุณนั่นแหละนิด คุณผิดที่ไปหาเรื่องเขาก่อน
นี่คุณจะมาโทษฉันได้ยังไง ทำไมไม่โทษตัวเอง ที่มักง่าย ชอบเล่นชู้
มันเป็นเพราะคุณมันน่าเบื่อไง แก่ก็แก่ เรื่องอย่างว่าลดไรรสนิยม ผมเลยต้องมีชู้ไง
ไอ้แม็ก มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เออจะทำไม เบื่อโว้ย ไปหาอะไรเด็ดๆดีกว่า อยู่ตรงนี้เนี่ย มีแต่หิวเชียว
พี่แม็กคะขอโทษนะคะ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกค่ะ
ไม่ไปเรียนเหรอวันเนี้ย
หนูเครียดค่ะ หนูไม่อยากไปค่ะ
ดีละ จะได้รีบเป็นขี้ปากไข่
พี่แม็กคะหายโกรธหนูแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้พี่มาเคลียร์น่ะที่หนูทำเรื่องไว้ที่มหาลัย
เคลียร์อะไรคะ
เราต้องห่างกันก่อนนะ อย่าเพิ่งมาเจอหรือติดต่อพี่มาอีกนะ
หนูทำไม่ได้ค่ะ หนูห่างพี่ไม่ได้จริง ๆ หนูรักพี่จริง ๆ นะคะ
ต้องได้สิ และบ้านหลังนี้หนูก็ช่วยเก็บข้าวของออกไปด้วยนะ
ทำไมพี่เลวกับหนูแบบนี้คะ ตอนอยากได้อะไรก็จะให้ พอได้แล้วก็ไล่หนูเหมือนหมูเหมือนหมาแบบนี้เหรอคะ
แล้วใครใช้ให้ไปต่อล้อต่อเถียงกันนิดล่ะ เธอทำอย่างนั้นไม่ได้
พี่จะจบแบบนี้กับหนูใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเธอจะทำไม
ไม่ทำไมหรอกค่ะ หนูแค่ท้อง ท้องค่ะ ลูกของพี่ไง
เลิกเล่นนะอิงอิง พี่ไม่ชอบ และไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อของใครทั้งนั้น
ถ้ามึงทำชีวิตกูกับลูกพัง ชีวิตมึงก็ต้องพังเหมือนกัน มึงจะมีชีวิตที่ดีและสุขสบายคนเดียว แล้วทิ้งกูกับลูกไปเหรอไอ้สารเลว กูจะส่งหลักฐานที่กูท้องกับมึง ให้เมียมึง และที่มึงแอบยักยอกเงินบริจาคของมหาลัย มึงพัง กูพัง มันสมละ ไอ้ชาชั่ว
ข่าวด่วนสำหรับเช้านี้ค่ะ มีนักธุรกิจหนุ่มหล่อทำผู้หญิงท้องแล้วไม่รับ และยังทำร้ายร่างกายภรรยา
อะไรกันวะเนี่ย
เพราะตนมี
สวยแล้วไงอีเด็กเวร
ค่ะ เขายักยอกเงินบริจาคของมหาลัยไปจำนวนมหาศาล ตำรวจและทนายกำลังบุกไปที่บ้านของนักธุรกิจท่านนี้ค่ะ
ฉันขอฟ้องคุณ แม็ก หลักฐานฉันมีหมดแล้ว คุณได้กลับไปเป็นไอ้แม็กคนที่มีแต่ตูแน่
นิด คุณฟังผมนะนางเด็กนั่นน่ะ มันสร้างเรื่องขึ้นมาหลอกคุณและผม หวังให้เราทะเลาะกัน
ๆ ฉันเคยโง่ เชื่อคุณทุกคำพูดนะแม็ก ตอนนี้ฉันพอแล้ว และคุณต้องรับกรรมที่ทำกับฉันไว้
ไอ้เฮงซวย ฟันแล้วทิ้ง
จุดจบของคนหลายใจ มักต้องเสียอะไรไปเสมอ ฝากติดตามทุลักทุเล AI ไว้ด้วยนะคะ